สวัสดีค่ะ
ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ
มายาเอนเตอร์เทน
วันนี้นะคะอยู่กับเราสองสาวค่ะ อยู่กับฝน
ค่ะ
Maya Hot News ค่ะ
และอยู่กับต้องออกออนวรา Maya Hot News
นะคะเออวันนี้นะเรามาเจอกันในรายการของเขา
เดี๋ยว
ไม่
เรามาเจอ
จริงๆเราสลับสับเปลี่ยนกันมานะคะ
อ๋อโอเคคือต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยติดภารกิจหนัก
ใช่นะคะ
ใหญ่หลวง
แต่ไม่เป็นไรวันนี้นะคะเรารับหน้าที่เนี่ยอัปเดตนะคะข่าวคราว
ค่ะ เหมือนเดิม
แน่นอนเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมนะคะกับการดูแลสุขภาพค่ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับนะคะเบาหวานความดันอะไรแบบนี้นะคะคุณขา
อืม
ดี บี ไนน์ นะคะก็ช่วยคุณได้แต่ใครที่ไม่มีปัญหาอะไรก็ไปบำรุงนะคะมีสามโปรด้วยกันค่ะจัดเลยสั่งซื้อไปเลยนะคะมีโปรเก้าร้อยเก้าสิบนะ
ค่ะ โอ้คุ้ม
มีโปร หนึ่งพันแปดร้อย มีโปร สามพันห้าร้อย ค่ะคุณซื้อหนึ่งแถมสองซื้อสองแถมสี่ซื้อสี่แถมแปดไปเลยสิคะไม่พอแถมคอลิสตาคอลลาเจนด้วยใครอยากได้โปรไหนนะคะสั่งซื้อได้เลยที่
โอ้โห
ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก จ้า
สวัสดีค่ะ
แอดมินของเรานะคะคือ call center ของเรารับสายตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
ถูกต้องนะคะอ่ะไปกันต่อเลยแล้วกันค่ะสำหรับการอัปเดตข่าวนะคะ กับ MAYAENTERTAIN ข่าวแรก
ข่าวแรกนี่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 ข่าวแรกนะ
นี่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 
นี่นะคะหนุ่ม
เขาบอกว่า
หนุ่มตี
คุณตีดีใจมาก
ใช่ค่ะ
นะคะกับเรื่องของกระแสตอบรับนะคะ เป็นอย่างดีมากๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Triage
ที่อาจใช่
Triage นี่
ค่ะ
นะคะ รวมถึงแฟนๆที่แบบว่ามาติดตามกันด้วยนะคะอ่ะความรู้สึกทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ไปฟังจากปากเขาเลยค่ะ
ขอบคุณแฟนๆ มากๆ ครับที่ติดตาม Triage The Series แล้วก็นอกจากแฟนๆ แล้วก็แฟนๆ ของเราเองแล้ว แล้วก็แฟนคลับด้านนอกด้อมที่ที่เข้ามาดูแล้วครับ คุณหมออ่าคุณหมอแบบว่ามาดูแล้วก็ชอบเรารู้สึกว่าดีใจแทนทีมงาน แล้วก็ดีใจแทนนักแสดงทุกคนที่ทุ่มเททำเรื่องนี้กันนะครับ ก็ทุกคุณหมอก็เข้ามาชมว่า เอ้ยทำได้เหมือนหมอเลยนะ แล้วก็เหมือนเหมือนเข้าเวรจริง ๆ อะไรเงี้ยทางเครื่องมือทางการแพทย์อะไรต่างๆ ก็ดูใช้งานแล้วแบบเออ แสดงแล้วดูเหมือนหมอจริงๆอะไรเงี้ยทั้งพี่เต้เอง ทั้งต้นน้ำทั้งหมออบ แล้วก็นักแสดงสมทบท่านอื่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแสดงกันแล้วแบบเหมือนหมอจริงๆก็รู้สึกภูมิใจดีใจแทนนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ทุ่มเทออกมาขนาดนี้ครับแล้วก็ตัวของต้นเองที่ที่ตีรับบทนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังจะไม่ได้ออกไม่ได้มีบทบาทอะไรมาก แต่เดี๋ยวช่วง อี พี หลังๆ part หลังๆ ก็จะเป็น part ของตีละอ่าแล้วมันก็จะเริ่มเฉลยปมเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ว่าทำไมต้นถึงเป็นเป็นคนไม่แคร์ใครแล้วก็เอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหรือว่าทำไมต้นถึงเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยก็จะเริ่มเฉลยปมมาทีละนิดทีละนิดก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันต่อไปแล้วก็คอยเชียร์ให้กำลังใจพวกเราแล้วก็นักแสดงทีมงานทุกคนครับผมออกมาแบบนิ่งๆหยิ่งๆเชิดๆ ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยว อี พี หน้าเริ่มจะมี moment แล้วแหละอ่าใช่เพราะว่าเป็นสิ่งที่แฟนคลับรอมานานมากเพราะว่าอยากจะให้พี่เต้มีซีรีส์คู่กับตีสักทีอะไรครับแล้วตอนนี้มันก็ได้เกิดขึ้นแล้วถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับแฟนคลับของของด้อมเต้ตีเองครับแล้วก็วันนี้เขาก็มีความสุขมากก็รู้สึกดีใจแทนเขาอะไรอย่างเงี้ยมันมีเขามีการพยักหน้าด้วยใช่ครับ happy มาก ครับน้ำตาไหลแล้วก็นอกจากน้ำตาไหลเสร็จแล้วก็ก็ต้องไปแก้บนกันด้วยเพราะว่าบนไว้หลายสำนักแล้วก็บางทีก็ลืมแล้วเพราะว่าบนไว้แต่หลายปีที่แล้วก็ก็ต้องมานั่งนึกว่าเอ๊ะฉันบนอะไรไว้บ้างตอนนี้ก็ไล่กันแก้บนกันครับ <laughs> ก็ถือว่าได้ทำบุญด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ แฟนคลับแต่ละคนก็บนแบบเรื่องบุญเรื่องกุศลอะไรเงี้ยเออ ก็ก็ดีครับเห็นตีเห็นก็ดีใจแทนพวกเขาด้วยครับสำหรับเอ่อในซีนของของเอ่อหมอหรือว่าทางการแพทย์ครับพี่เต้จะหนักกับกับเอ่อนักแสดงท่านอื่นที่เล่นเป็นหมออันนี้เขาต้องทำการบ้านหนักต้องเข้าใจในเรื่องของโรคเข้าใจในวิธีการรักษาและการวินิจฉัยโรคและการเครื่องไม้เครื่องมือว่าจะต้องทำอะไรจ่ายยาตัวไหนหรืออะไรเงี้ยเขาทำการบ้านตรงนี้หนักมากโอ้โหเขามี iPad เครื่องนึงแล้วก็โอ้โหนั่งจดนั่ง list แล้วก็เขาคลุกคลีกับหมอ กับหมอหลายท่านด้วยนะครับบางทีเอ่อหมอก็มีประสบการณ์แตกต่างกันอ่าเขาก็ไปปรึกษาหมอแบบทุกคนเป็นยังไงอะไรไงเพราะว่าแต่ละคนก็มีความถนัดไม่เหมือนกันเขาก็พยายามทำออกมาให้แบบ เป็นหมอให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับครับก็ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับพี่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอย่างเราก็อยู่ช่องสามแล้วอะไรเงี้ยโอกาสที่จะได้มาเล่นซีรีส์ด้านนอกก็ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยแต่ว่าขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องมากที่ให้โอกาสตีได้ได้มาเล่นแล้วก็ขอบคุณทีวีทันเดอร์ที่มอบโอกาสให้ตีได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็มั่นใจในตัวเราครับผม
นี่กระแสตอบรับดีมากๆเลยทีเดียวนะคะกับ
ค่ะ
อาชนั่นเองค่ะ
อืมนะต้องบอกว่าคู่จิ้นคู่นี้หลายคนคิดถึงเต้ตีไงนะคะครั้งนี้นะคะก็เรียกได้ว่ามีซีรีส์ลงคู่กันนะคะ
อืม
หลังจากที่เขาเนี่ยย้ายมานะคะย้ายย้ายช่องมาเขาก็แบบบอกว่าไม่ค่อยได้เจอกัน
อืม
นะคะแต่ก็ happy แฟนๆก็ชอบนะคะ
ค่ะ
มาที่หนึ่งหนุ่มคนนี้กันบ้างนะคะแหมตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าลงซีรีส์นะคะที่ต้องบอกว่าเล่นซีรีส์วายเต็มตัวครั้งแรกนะคะกับหมอริทเรืองฤทธิ์นั่นเองหลังจากที่วุ่นกับการนะคะขยายธุรกิจคือคือต้องบอกว่าคุณหมอเนี่ยเขาเปิด
อ้าว คลินิกด้วย
คลินิก ตอนนี้ สาม สาขาแล้วนะนะคะแต่ว่า comeback กลับมารับงานซีรีส์แล้วนะคะ
อืม
มารับบทพี่แพ็คค่ะคุณ พี่แพ็คในซีรีส์วายนะคะเรื่องกลรักรุ่นพี่ค่ะ
ค่ะ
เป็นอย่างไรเราไม่ค่อยได้เจอแบบว่า moment นี้ของหมอฤทธิ์เท่าไหร่ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ
ครั้งแรกไหมเหรอครับ จริง ๆ เคยไปรับเชิญแบบว่าแวบๆอะไรอย่างเงี้ยในในในซีรีส์ก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแบบอาจจะไม่ได้มีบทบาทเป็นตัวละครชัดเจนอะไรเงี้ยครับเป็นเหมือนเป็นเป็นรับเชิญแบบรับเชิญจริงๆอะไรเงี้ยครับทำไมตัดสินใจรับเหรอฮะก็จริง ๆ ตอนแรกเริ่มจากน้องวอ น้องวอ ดี เอ็ม คือคือ จริงๆเราเคยร่วมงานกันอยู่แล้วเราทำงานกันมาอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยพอจบโปรเจกต์ก่อนหน้านี้ที่เราเคยร่วมงานกันไปอย่างเงี้ยครับก็ห่างหายไปสักพักหนึ่งแล้วน้องก็ ดี เอ็ม มาประมาณว่าแบบเอ้ยพี่อยากให้พี่แบบว่ามาแบบเล่นซีรีส์หน่อยพี่รับไหมหรืออะไรยังไงก็เลยบอกว่าอ๋อได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองคุยรายละเอียดกันก่อนเนาะอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยจากนั้นก็จะเป็นฝั่งของทีมงานเขาประสานกันพอคุยกันลงตัวก็เลยแบบเอ้ยโอเคก็ก็รับมาเล่นกับน้องอะไรเงี้ยครับตัวละครชื่อแพ็คนะครับเป็นเป็นเป็นเหมือนคนรักเก่าของของน้องวอในเรื่องนะครับเอ่อก็คือมาร์คเขาชื่อมาร์คอะไรเงี้ยครับของลิชชื่อแพ็คแล้วก็เหมือนเป็นคนรักเก่าที่เหมือนเคยเคยเคยรักกันแล้วก็เหมือนใช้คำว่าอะไรอ่ะห่างหายกันไป ส่วนตัวน้องเขาก็ดำเนินเรื่องกับตัวคู่ของเขามาเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่มันมีจุดเปลี่ยนของของด้านความรู้สึกของทั้งคู่ของตัวเอกทั้งคู่อย่างเงี้ยครับเขาก็เลยได้กลับมาหาคนรักเก่าและจากนั้นก็ มีจุด turn point something อยู่ในนั้นอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วในในซีรีส์เขามีภาคแรกเนาะภาคแรกของกลรักรุ่นพี่มีการเล่าจุดนี้มาแล้วแต่ว่าจุดตรงนี้ที่เล่าเนี่ยอาจจะยังเล่าค่อนข้างน้อยภาคนี้มีการขยายตรงนี้เข้ามาเพื่อให้แบบว่า จุดตรงนี้มันชัดเจนมากขึ้นแล้วก็มี เขาเรียกอะไรมี มีน้ำหนักมีสีสันของเรื่องที่เพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้เราต้องเตรียมรับมืออะไรไหมล่ะฮะกับใครอะกับแฟนคลับเหรอจริงๆก็ลิก็สำหรับตัวลิก็คือมองว่ามันเป็นการแสดงเนาะหมายความว่าเราอะต้องเข้ามาเพื่อที่จะทำทำสีสันทำบทบาทให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็คนดูอะต้องดูแล้วต้องรู้สึกว่า ทำไมทำแบบเนี้ย เออจะจะเป็น feeling แบบคือจริงๆคนเรามันมีหลายมุมมองอยู่แล้วแหละบางคนอาจจะดูแล้วแบบว่าทำไมตัวละครเนี้ย ทำแบบเนี้ยทำไมถึง ทำไมถึงดีจังหรือทำไมถึงไม่ดีจังนึกออกไหมดูแล้วแล้วแต่คนจะตีความแต่ถ้าเกิดใครแล้วรู้สึกมองเข้ามาในตัวละครแล้วรู้สึกว่ามันมันเสริมมันเสริมอารมณ์และความรู้สึกกับเนื้อเรื่องของมันไปอย่างเงี้ยนี่ก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จแล้วต่อให้คนจะรู้สึกว่าเป็นยังไงก็ตามอะไรเงี้ยนึกออกไหมอืมไม่น่ามีนะเราน่าจะเป็นรุ่นพ่อเขาได้แล้วนะตอนเนี้ย
คือต้องบอกว่าก็ดีนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก่อนที่จะมารับเล่นเนี่ยจริงๆหนุ่มวอเนี่ยเขา ดี เอ็ม นะไปชวนมาเล่นด้วยนะ
โอ้ไดเรกเลยเนาะ
ก็เลยได้คุยรายละเอียดด้วย
อ่า
นะคะก็เรียกได้ว่าหลังจากที่วอหรือว่ามาร์คในเรื่องนะคะในเรื่องไปมีคนรักใหม่ตัวละครนี้ก็กลับมาทำใจให้เกิดเรื่องราวบางอย่างขึ้นถามว่าคนจะ รับมือกับแฟนคลับยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตนบอกว่าไม่ได้เป็นการแบบหวั่นไหวไม่ได้อะไรเลยนะคะเป็นการแสดงคนดูแล้วก็ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวละครเนี่ยถึงทำแบบนี้ตัวละครนี้ทำแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะก็รอดูแล้วกันนะคะสำหรับ
อืม อืม
character หรือว่าบทพี่แท็กเออพี่แพ็คนะคะในเรื่องด้วยจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ
ค่ะ อ่ะ ไปกันต่อค่ะกับมายาออนทัวร์นี่พาไปนี่เลยเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่
ไปไหนไปไหน ค่ะ อ่า
Ghost Host Ghost House นะคะเออเป็นผลงานซีรีส์ที่เป็นเรื่องรักเล่าเรื่องผี
อุ๊ย
เฮ้ยความรักกับเรื่องของผี
หรือว่าจะรักผียังไง
อ่ะแต่ว่าเป็นกลิ่นอายของแบบซีรีส์วาย
เอาวิ
นะคะมีความหลอนมีการเล่าเรื่องผ่านมุมมองแบบการ live stream อย่างนี้ไงเนอะนะคะแล้วก็มีความแบบครบรสเลยทีเดียว
อืม
ซึ่งนักแสดงนำในเรื่องนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณบอยณัฐพลนะคะประกบคู่กับคุณโต๊ดเตชินนะคะ
อืม ค่ะ
รวมไปถึงนะคะทีมนักแสดงอย่างคุณบรูคนะคะสุเมทินนะคะคุณไกด์ชลันวิทย์นะคะคุณนัตตี้ณัฐมนแล้วก็คุณอินระระดานะคะอ่ะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูความหลอน
อืม ค่ะ ค่ะ ไปดู
กับความรักกันได้ค่ะ
มันก็เป็น มีธีมเรื่องหลอนครับใช่ในเรื่องแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะซีรีส์อ่ะมันก็จะมีความโรแมนติกมี comedy อะไร
ก็ spoil นิดนึงแล้วกันเนาะก็คือแบบประมาณว่าก็ character ก็คือของโต๊ดนะครับก็คือกวินใช่ไหมครับกวินเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่แบบเป็น live streamer ครับแล้วก็แบบมาแชร์
เอ่อในไลฟ์ของเขาว่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ จนวันหนึ่งเขาได้กลับมาที่ประเทศเรา อ่าแต่แต่
ก็คือ มามาดู
ใช่เพราะว่า
หมดแล้วอะ ก็มองหน้าทุกคนว่าเออเราผ่านประสบการณ์เวิร์กช็อปการเข้าวงการละครแล้วเรา เราเราค่อนข้าง
อ๋อใครที่มีภาพบรรยากาศ Exclusive ในวันนี้นะคะ ภาพบรรยากาศพิเศษที่น้อยคนจะได้เข้ามาเห็นมาสัมผัสนะคะ ก็สามารถ
แหม
อุ้ย
บรรยากาศนะคะก็
ค่ะ
เต็มไปด้วยนักแสดงหน้าใหม่
เอาจริงๆเป็นซีรีส์ผีหรือว่ายังไงทำไมละมุนจังเลยนักแสดงแต่ละคนอ่ะโอ
ละมุนไปหมดนะคะอะยังไง้ก็คอยติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะกับ Ghost Host Ghost House รักเล่าเรื่องผีนั่นเองนะคะ
นะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมมีอะไรคืบหน้าค่ะแต่ว่าตอนนี้ทิ้งท้ายกันด้วยโปรโมชั่นดีๆนะคะกับผลิตภัณฑ์
น่ะ
ดี บี ไนน์ สักหน่อยนะคะอย่าลืมรีบโทรสั่งซื้อ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก สามโปรให้คุณได้เลือกจัดสรรนะคะของแถมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคอลิสตาคอลลาเจนเอยนะคะหรือว่ากาแฟกระชายขาวนะคะเขาไม่ได้ให้ทีละซองสองซองนะคะคุณให้เป็นแพ็คให้เป็นเซตไปเลยค่ะ
คือยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งแถมเยอะ
คุ้มมาก จริงค่ะดิฉันจะซื้อโปรที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่าของแถมจุกมากแม่
อืม นะคะ
อืม
อ่ะสนใจรีบโทรค่ะ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ Maya Entertain ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ